โอ้โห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  เออล้อหนึ่งขึ้นก่อนครับ เอียงเอียงน้อยหนึ่งเออปึ๊ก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  อือหือเอออ้าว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  พับใส่หัวเก๋งแล้ว ลูกพี่ ยกขึ้นยกขึ้น เออไปแล้ว เอียงหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถขุดอีกครับ <coughs> เป็นของ KOBELCO ครับ SK 200 ครับโอ้ยรุ่นใหญ่เลยครับ SK 200 ครับ ตัวใหม่ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นมาจากขุดบ่อครับ <coughs> สิกลับบ้านแล้ว โอ้ มาแบบนิ่มๆครับซ่าๆครับบ่ได้แล่นเร็วปานใดครับ <coughs> บรรยากาศครับตะเวนกำลังสิตกดินครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสิมาเบิ่งเพิ่นปีนคันแท่หน้าครับ นี่ครับ ขึ้นคันแท่หน้าหมองนี้นะครับ แน่เบิ่งในโทรศัพท์คือบ่ใหญ่ปานใด โตจริงใหญ่ครับ KOBELCO โกเบ ขึ้นแบบนิ่มๆครับพี่น้อง เบิ่งแล้วครับ โอ้โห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  เออล้อหนึ่งขึ้นก่อนครับ เอียงเอียงน้อยหนึ่งเออปึ๊ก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  อือหือ ไปแล้วครับ หมุนครับหมุนเพิ่นต้องทวงกันนะลงทางฝุ่นอ๋อ จากสิบ่หงายหลังที่ แต่งขั้นน้อยหนึ่งครับอัน มีแต่หินครับแถวนี้ เป็นด่านหิน คันหน้าก็เห็ดใส่กับหิน เฮ็ดแขว ติดปีกอย่างดีครับ สำหรับปุกกี้คันนี้ครับเอาไว้แต่งสโลปซาแบบงามครับ ไปแล้ว ไงง่อมนะจังหน่อยครับ อ้าว หมุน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 อ๋อยังเนาะ อ๋อ โอ้ แต่งขั้นให้อย่างดีได้ นิ่มๆครับ อ่ะ ไปกันแล้ว บ่ได้แล่นเร็วปานใดครับ อ่ะเหยียบตองัวลักงัว เรียบร้อย <coughs> เอาไปทางไหนต่อครับพี่น้องบ้านนี้ ไปทางนั้นละบ้านนี้ แสดงว่าสิไปสระน้องนั่นครับ ขาปาฏิสันในจังน้อยเด้อครับย่างน้ำก้นเพิ่นมาขุดสระครับ เพิ่นเข้าร่วมโครงการครับรถแม็คโครคันนี้ครับ เป็นสมทบทุน 2,500 บาทครับ สำหรับเจ้าของนาครับ เอายังไง อ้าวขึ้นไปแล้ว เอากอไผ่บ่ออกเลยเสียจังเนาะนี่ โอ้พี่น้องครับ <laughs> หากอไผ่มาสั่น เอาแล้วพี่น้อง นึกว่าเสียวต้นใหม่ต้นนี้ โอ้ ยางใส่เลยครับ มันบ่จักหยานเนาะมันแห้งเนาะ เอา พับใส่หัวเก๋งแล้ว ลูกพี่ <laughs> ยกขึ้นยกขึ้น โอ้ยมีห่างหมิ่มก็ยักเนาะ พอได้ย่างแล้วครับมีก็ได้ ธรรมดากอไผ่แบบนี้มักมีห่างหมิ่มครับ พี่นี่ผมบ่ทันหาอยู่ มันหกเจ้าของหน้าสั่งให้เอาออกครับ โอ้ยกอนี่ใหญ่มีหางมิ่มอยู่ครับพี่น้องครับ ต้องมีแหละบอกก็ได้กับกอหนึ่งเลยครับ แล้วผมก็ถอยออกมาอีกครับแต่ว่าก็อยู่รัศมีปลายใหม่บ่ถึง อันตรายกัน หลังจากที่เอากอไผ่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ ขึ้นไปต่อครับ อ๋อเลี้ยวออกข้างบ่ได้ขึ้นข้างหน้าครับตัวนี้ เลี้ยวออกข้างได้อยู่ โอ้ เช็ดแขวน้อยหนึ่งครับไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว ต้องใส่ง่วงซอยจังหน่อย ไปแล้วครับ หมุนตัว โอ้ ป่านขั้นน้อยหนึ่งเอา แต่งไว้แต่งไว้ เอา <coughs> มาแล้วครับ ฟ้าประทานมาสั่น เสียทรัพย์เอาอุ้ย ไปใส่บาท มาแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้สิมาสะ หน่วยนี่ก่อน ว่าแม่นเพิ่นจะขึ้นขั้นเพิ่นสั้น เอา โอ้โหโอ้โหโอ้ ไปแล้ว เอียงหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> ไปแล้วโอ้แบบประหยัดเลยโอ้โห โอ้สุดยอดเลยครับ อัดคันนี่นี่บอกมานี่ เอา ปึ๊บ ถมไว้ครับ แต่งไว้ดีบอกโอ้ แต่งครับพี่น้อง ปิดไว้เรียบร้อย โอ้กระแทกให้มันแน่นอีกเอ้ย เอา แจบปานหยังบัด เสียงกึบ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 เลยครับ เก็บรายละเอียดขนาดเลยครับ คันมันแหว่งน้อยหนึ่งนี่ โอ้ เอา เอา คือแท็กจะฟ้องเองเว้ย ไปครับไป กลับบ้านแล้วไปใหญ่บ่อใหม่ที่ขับบ้าน ตอนนี้ต้องใช้สิพ่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งบนคนขึ้นสั้นๆจักบาทครับพี่น้อง ขึ้นมาเรียบร้อยครับพี่น้อง ตักดินมาปิดคันไว้อย่างดีครับ ตักดินมาแต่งสวยให้ด้วย เก็บรายละเอียดครับ อ๋อ โอ้ย ถึงพอดีเนาะ ว่าเป็นสิบ่ถึง จกลงเลิกไกเด้อลูกพี่ ยามรถไถมา อันตรายอยู่ครับ อ๋อ ใครเอาแต่หน้าดินครับ มันก็เอาแต่ผิวดิน อ้าว แต่งให้อย่างดี โอ้ ฝีมือครับ เออ ยอด แน่นปึก โอ้ อะ น่าสิจอดแล้วครับบัดนี้ ขึ้นมาอยู่ฮอดรถเทรลเลอร์แล้วครับ มื้ออื่นจั่งสิได้เคลื่อนย้ายครับ นะ ขอบคุณครับ ทุกการรับชม ทุกกำลังใจครับ ทุกคอมเมนต์ดีๆ ผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับสำหรับรถแม็คโครครับ ทีมงานทุกๆคน เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สวัสดีครับ